พ่อประธานรักสุดใจ บทที่ ห้าสิบแปด ยอมกลับไปกับเขา เมื่อลูกทั้งสองเข้าไปนั่งในรถแล้ว ใบหน้าของจี้เซียวฮานก็กลับมาเยือกเย็นอีกครั้ง เพราะนั่นคือหน้ากากอีกอันที่เขาสวมไว้ ส่วนถังโยโย่ก็หน้าตาบูดเบี้ยวดูไม่งามตาเอาเสียเลย จี้เซียวฮานเดินเข้าไปนั่งในรถ ถังโยโย่จึงตามเขาไป เมื่อเข้าไปในรถแล้ว เธอก็พบว่ารถคันนี้มีห้องโดยสารเป็นแนวกว้าง ไม่เหมือนเบาะโดยสารของรถทั่วไป ส่วนห้องคนขับก็ถูกกั้นแยกออกจากห้องโดยสาร บรรยากาศภายในรถตอนนี้เต็มไปด้วยความกดดัน ทำไมเธอถึงต้องพาลูกๆไปต่างประเทศด้วย เพราะว่าผมเป็นพ่อของพวกเขางั้นหรือ ตอนแรกถังโยโย่คิดว่าจี้เซียวฮานคงอยากฆ่าเธอให้ตาย คิดไม่ถึงว่าเขาจะยอมคุยกับเธอด้วยท่าทีที่สงบ ก็ประมาณนั้นล่ะ เพราะคุณต้องการแย่งลูกของฉันไปไง เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีคุณพวกเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกกันอย่างสุขสบาย ถังโยโย่ไม่อยากจะทะเลาะกับผู้ชายคนนี้ เธอจึงพยายามข่มอารมณ์เอาไว้ ก่อนตอบเขาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ถ้าไม่รู้ว่ามีพวกเขา ผมก็คงไม่เข้าไปยุ่งกับชีวิตของคุณหรอก แต่ตอนนี้ผมไม่อยากให้คุณพาพวกเขาไปอยู่ต่างประเทศ คุณเป็นเพียงผู้หญิงที่อ่อนแอคนหนึ่ง แล้วคุณจะเลี้ยงพวกเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรกัน จี้เซียวฮานเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี เขาไม่ปล่อยให้ลูกของเขาต้องน้อยหน้าลูกของคนอื่นหรอก ถังโยโย่หันหน้าไปมองเขา เธอจ้องหน้าเขาอย่างเยือกเย็น แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักเธอก็รู้สึกปวดตาขึ้นมานิดหน่อย แล้วทำไมคุณไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงพวกเขามาตั้งแต่เล็กจนโต คุณไม่รู้หรือว่าพวกเขาสำคัญกับฉันมากแค่ไหน แต่สิ่งที่คุณคิดจะทำก็คือแย่งพวกเขาไปจากฉัน ดังนั้นสิ่งที่ฉันทำในตอนนี้ก็เหมือนกับที่พ่อแม่ทุกคนต้องทำ ก็คือต้องปกป้องลูกๆให้ดีที่สุด ขณะที่ถังโยโย่เอ่ยออกไป เธอก็รู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาบ้าง จี้เซียวฮานขมวดคิ้วพร้อมกับหรี่ตา จากนั้นก็พูดเบาๆว่า ผมขอโทษนะที่ใจร้อนไปหน่อย ถึงคุณจะพูดขอโทษก็ไม่มีประโยชน์ เพราะถึงอย่างไรคุณก็ต้องการแย่งพวกเขาไปจากฉันอยู่ดี และฉันไม่อยากแยกจากพวกเขา ถังโยโย่ไม่อยากได้ยินคำขอโทษของเขาเลยสักนิด และปัญหาที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ยังแก้ไม่ตก แล้วคุณคิดว่าควรทำอย่างไรดีล่ะ ถึงจะทำให้ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ เมื่อคืนจี้เซียวฮานพยายามสงบจิตสงบใจและครุ่นคิดถึงปัญหานี้ เมื่อวานตอนที่จี้เซียวฮานได้อยู่กับลูกๆกว่าครึ่งวัน เขาก็พบว่าพวกเด็กๆอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีถังโยโย่ ในฐานะพ่อ เขาก็อยากมีสิทธิ์ในตัวของลูก แต่ว่าพวกเด็กๆก็มีความคิดและความต้องการของตัวเอง เขาจึงไม่สามารถพรากเด็กๆไปจากแม่บังเกิดเกล้าได้ เขาคงไม่สามารถทำร้ายความรู้สึกของลูกๆได้หรอก ดังนั้น ในวันนี้เขาจึงตัดสินใจคุยตกลงกับถังโยโย่ ในตอนเช้าขณะที่จี้เซียวฮันกำลังจะไปหาลูกๆที่บ้านหลังนั้น เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากบอดี้การ์ดที่คอยเฝ้าในละแวกนั้นว่า ถังโยโย่ได้เตรียมกระเป๋าเดินทางไว้สามใบ พร้อมกับเรียกรถแท็กซี่มาจอดที่หน้าบ้าน ราวกับว่าเธอต้องการเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อเขาได้ทราบข่าวนี้ ก็รีบตามมาอย่างเร็วที่สุด ถือว่ายังโชคดี ที่มาทันเวลาและให้ลูกน้องขับรถล้อมแท็กซี่คันนั้นไว้ ถังโยโย่เอาแต่กัดริมฝีปาก เมื่อก่อนเธอสามารถต่อปากต่อคำพร้อมกับระเบิดอารมณ์ใส่จี้เซียวฮันได้ไม่ยั้ง แต่ว่าในตอนนี้ การที่เขาสงบสติอารมณ์และพยายามพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่เป็นปกติ ทำให้สมองของเธอโล่ง จนคิดอะไรไม่ออก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอเอาแต่ก้มหน้าก้มตา พร้อมตอบเขาอย่างเย็นชา งั้นเอาแบบนี้ไหม ให้ลูกๆอยู่ที่บ้านผมสักระยะ แล้วเปลี่ยนไปอยู่บ้านคุณ จี้เซียวฮันคิดว่าวิธีนี้ยุติธรรมที่สุด ฉันไม่อยากห่างจากพวกเขาแม้แต่วันเดียว โปรดให้พวกเขาอยู่กับฉันเถอะนะ ตอนไหนที่คุณต้องการพบพวกเขาก็มาเจอได้ตลอด ถังโยโย่กัดริมฝีปากแน่น เธอแทบไม่อยากเอ่ยประโยคนี้ออกมาเลย ถังโยโย่ คุณอยากให้พวกเขาถูกจับตามองงั้นหรือ คุณรู้ไหมว่าผมมีศัตรูมากมายแค่ไหน ถ้าพวกเขารู้ว่าผมมีลูกแล้วสองคน เด็กสองคนนี้อาจตกอยู่ในอันตรายนะ จี้เซียวฮันพูดเตือนสติเธอด้วยสีหน้าจริงจัง เมื่อได้ยินว่าเด็กๆอาจตกอยู่ในอันตราย ถังโยโย่ก็เงยหน้าขึ้น พร้อมกับถลึงตาใส่เขาด้วยความโกรธ งั้นคุณก็ไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกับพวกเขาอีก ไม่ต้องให้พวกเขาถูกจับตามองสิ พวกเขาจึงจะไม่ตกอยู่ในอันตราย ถ้าคุณให้พวกเขามาใช้ชีวิตอยู่กับผม พวกเขาก็จะไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆ จุดประสงค์หลักของเขาก็คือเรื่องนี้ ถังโยโย่กำหมัดแน่น ผู้ชายคนนี้ช่างน่ารังเกียจสิ้นดี เขาตั้งใจจะพูดเรื่องพวกนั้นเพื่อให้เธอตกใจ ตอนแรกเขาบอกว่าคุยหาข้อตกลงร่วมกันไม่ใช่หรือ แต่ทำไมมาจบลงที่ประโยคนี้ได้ พวกเด็กๆเขาไม่อยากห่างจากฉันเช่นกัน ถังโยโย่พูดตอบกลับ ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือให้คุณย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านผม ฉันไม่อยากอยู่ใกล้กับคุณเลยสักนิด ถังโยโย่รีบตอบ จี้เซียวฮันพูดอย่างเย็นชาว่า ถ้าผมไม่เห็นแก่เด็กๆ คุณคิดว่าผมจะยอมให้คุณย้ายเข้ามาอยู่งั้นหรือ ถังโยโย่พูดอะไรไม่ออก ผู้ชายคนนี้กล้าพูดเหยียดเธอได้ถึงเพียงนี้ บ้าบอสิ้นดี ผมมีคฤหาสน์หลายหลัง ถ้าคุณไม่เต็มใจอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ตรงแนวเขา คุณก็สามารถไปอยู่ที่คฤหาสน์ตรงริมชายหาดได้ พวกเราก็สามารถเว้นระยะห่างกันได้ เพราะถ้าเจอหน้ากันทุกวัน เราสองคนก็คงอึดอัดใจมาก จี้เซียวฮานพูดอย่างเย็นชา ถังโยโย่นิ่งไปครู่หนึ่ง สิ่งที่เขาพูดไปเมื่อครู่ฟังเข้าท่าเหมือนกัน ทำให้เธอรู้สึกดีมากกว่าสิ่งที่เขาทำเมื่อวานนี้ ถ้าคุณเต็มใจให้ฉันอยู่ที่นั่นสักระยะหนึ่งฉันคิดว่าก็ไม่เลวนะ แต่ว่าถ้าฉันย้ายไปอยู่ คุณห้ามล้ำขอบเขตของฉันนะ ได้ไหม ที่จริงถังโยโย่รู้สึกใจอ่อนตั้งแต่ตอนที่เธอจะพาลูกๆไปที่สนามบินแล้ว เพราะพวกเด็กๆเรียกร้องว่าอยากเจอพ่อของพวกเขา ถังโยโย่ปวดใจไม่น้อย เมื่อก่อนเธอและลูกๆใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร แต่ในวันนี้ถ้าจะลบภาพของจี้เซียวฮันออกไปจากจิตใจของเด็กๆเกรงว่าอาจสายไปเสียแล้ว ในความเป็นจริง เธอก็อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์มีพ่อแม่ลูก เพราะลำพังความรักความห่วงใยจากผู้เป็นแม่ คงไม่เพียงพอ และความอบอุ่นจากพ่อ ก็สามารถเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้แก่พวกเขาได้ วินาทีนี้ถังโยโย่จึงตัดสินใจว่า เธอจะให้พวกเขาได้มีพ่อเหมือนเด็กคนอื่น ไม่ให้พวกเขาต้องรู้สึกน้อยอกน้อยใจอีกต่อไป ที่ถังโยโย่ตัดสินใจทำแบบนี้ เพราะเธอเห็นแก่ลูกๆ ไม่ได้เป็นความต้องการของตนเองแต่อย่างใด เธอเป็นเพียงคนแปลกหน้าคนหนึ่งของจี้เซียวฮาน ส่วนความสัมพันธ์เมื่อห้าปีก่อนของเธอและเขาที่เกิดขึ้น เธอคิดเสมอว่ามันคืออุบัติเหตุ จี้เซียวฮานมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้ต้องตอบตกลง เพราะเธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ได้สิ พวกเราจะไม่ก้าวก่ายและล้ำเส้นคุณ ชายหนุ่มยิ้มด้วยความสุขุม รถยนต์คันหรูได้เคลื่อนเข้ามาในบริเวณคฤหาสน์ตระกูลจี้ ถังโยโย่ค่อยๆกระเถิบตัวออกห่างจากชายหนุ่ม เมื่อครู่เธอรู้สึกอึดอัดใจมาก เธอคิดว่าชายหนุ่มมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้ใครก็ตามที่เข้าใกล้เขารู้สึกกดดัน การทำข้อตกลงร่วมกันได้ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง หลังจากที่เมื่อครู่ชายหนุ่มคนนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตราย บทที่ห้าสิบเก้าคุณชายจี้ถูกปฏิเสธ จี้เซียวฮันเหลือบไปมองหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆตน เธอมีดวงตากลมโตและหวานมาก เมื่อเขาเผลอจ้องตาคู่นั้นของเธอ ก็ทำให้นึกถึงลูกสาวขึ้นมาทันที เพราะดวงตาของลูกสาวก็ดูกลมโตสดใสไร้เดียงสาแบบนี้เช่นกัน ที่แท้ลูกสาวก็ได้ยินมาจากผู้เป็นแม่นั่นเอง เขายอมรับเลยว่า ดวงตาคู่นั้นของเธอช่างสวยงามมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นอย่างมาก เวลาที่เขาแอบมองตาเธอนั้น ดวงตาคู่นั้นมักจะส่องประกายสวยงาม ดึงดูดสายตาให้ต้องหันกลับไปมองอยู่เป็นนิจ คุณ ทำไมถึงมองฉันแบบนี้ ถังโยโย่เริ่มรู้สึกอึดอัดขึ้นมา เมื่อพบว่าชายหนุ่มเอาแต่มองจ้องตาเธอโดยไร้สาเหตุ ลูกสาวหน้าตาสะสวยเหมือนเธอเลยนะ จี้เซียวฮันพูดด้วยเสียงแผ่วเบา คราวนี้เขาไม่ได้พูดต่อว่า แต่กลับพูดชมเธอ ถังโยโย่รู้สึกหน้าชาวูบ ปกติก็มีชายหนุ่มชมเธอเช่นนี้เหมือนกัน แต่เมื่อชายผู้นี้กล่าวชม เธอกลับรู้สึกระคายหูอย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวแสดงความตกใจออกมาทางสายตา เมื่อจี้เซียวฮันเห็นเช่นนั้น เขาหัวเราะออกมาก่อนพูดว่า คุณกลัวผมหรือ ทำไมฉันต้องกลัวคุณด้วย ถังโยโย่รีบพูดเสียงแข็ง เธอไม่ยอมรับหรอกว่ากลัวเขา ถ้าคุณไม่กลัวผม แล้วทำไมต้องนั่งห่างขนาดนั้นด้วย คุณกลัวผมจับคุณปล้ำหรือไง จี้เซียวฮันแทบไม่เคยคุยแบบนี้กับหญิงใดเลย ชีวิตทั้งชีวิตของเขามีเพียงทำงานและหาเงินสองสิ่งนี้เท่านั้น โดยทั่วไปแล้วเขามักจะทำเย็นชากับอารมณ์ความรู้สึกรักๆใคร่ๆ เขาคิดว่าสำหรับตัวเขาแล้วไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกใดกับใคร ความสุขทั้งหมดของเขาก็คือการทำงานและการหาเงินก้อนโตนั่นเอง คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือ ถังโยโย่รู้สึกเขินอาย เมื่อจี้เซียวฮันมองหญิงสาวที่พูดว่าไม่กลัวตน แต่ว่าในตอนนี้ใบหน้าอันขาวใสของเธอกลับเปลี่ยนเป็นสีแดงระรื่น แสงแดดส่องผ่านกระจกและกระทบลงบนใบหน้าของหญิงสาว ทำให้ผิวของเธอเปล่งประกายดั่งหยกเนื้องาม จี้เซียวฮันมองเธอตาค้างไปชั่วขณะ ถ้ามองข้ามเรื่องความดื้อดึง และความเจ้าอารมณ์ของผู้หญิงคนนี้ไป เธอถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสะสวยคนหนึ่งก็ว่าได้ ตอนนี้เธอกำลังรวบผมก่อนมัดเป็นหางม้า เผยให้เห็นหน้าผากอันขาวใสของเธอ คิ้วโค้งสวยได้รูปรับกับดวงตากลมโต จมูกโด่งและเล็กได้รูป อีกทั้งยังมีริมฝีปากจิ้มลิ้มสีแดงระรื่น รูปปากของเธอดูเป็นกระจับสวยงามน่ามองมาก นี่คือความงามที่ถูกสรรสร้างไว้อย่างปราณี ดูรวมๆแล้วช่างเป็นหญิงสาวที่ดูสดใสอ่อนโยนเหลือเกิน รูปร่างของเธอผอมเพรียว แต่มีส่วนโค้งส่วนเว้าอย่างได้สัดส่วน ผิวพรรณก็ขาวเนียนสะอาดใสสม่ำเสมอทั้งเรือนร่าง ชายใดได้พบเจอกับผู้หญิงแบบนี้ พวกเขาต้องรู้สึกหวั่นไหวในใจอย่างแน่นอน จี้เซียวฮันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนเธอได้ไปพบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายคนนั้นจับมือถือแขนของเธอด้วย ชายหนุ่มผู้นั้นคงแอบคิดอะไรกับเธอไม่ผิดแน่ จี้เซียวฮานหรี่ตาพร้อมกับครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เมื่อคืนตอนที่เขาเห็นชายหนุ่มคนนั้นโอบกอดและพยุงเธอไปส่งที่รถ ทำไมเขาต้องรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจขึ้นมาด้วย อาจเพราะเธอคือมารดาของลูกแฝดของตน เขาจึงหวังว่าเธอจะเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆ และหวังว่าเธอจะไม่แอบไปมีอะไรกับชายหนุ่มคนอื่น ถังโยโย่เริ่มระแวงชายหนุ่มผู้นี้ เพราะเขาเอาแต่จ้องมองเธอหัวจรดเท้า ทำให้รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวแล้ว โชคดีไม่น้อย ที่พวกเขาเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย ลู่ชิงดูแลเด็กทั้งสองเป็นอย่างดี เมื่อเด็กๆได้พบกับผู้เป็นพ่อ พวกเขาก็พากันตื่นเต้นดีใจจนแก้มแดงระรื่น หมามีคะ หมามีคุยกับคุณพ่อไปถึงไหนแล้วคะ ตกลงกันได้หรือยังคะ พวกเราไม่ต้องไปเมืองนอกแล้วใช่ไหมคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายเป็นเด็กที่ตรงไปตรงมา เมื่อเธอคิดอะไรก็พูดออกมาเช่นนั้น ในเวลานี้เธออยากรู้เพียงว่าคุณพ่อกับหมามีของเธอดีกันหรือยัง ถังโยโย่รีบนั่งคุกเข่าพร้อมกับยื่นมือไปลูบศีรษะลูกสาว เธอพูดออกมาอย่างอ่อนโยนว่า ใช่จ้า พวกเราไม่ไปเมืองนอกแล้ว พวกเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับพ่อของพวกหนู จริงเหรอคะ เย่ เสี่ยวหน่ายดีใจที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะหมามี เด็กน้อยดีใจอย่างมาก เธอรีบจูบแก้มถังโยโย่หนึ่งที ถังโยโย่หันไปมองลูกชายที่กำลังหัวเราะชอบใจ ลูกชายของเธอเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง ไม่เหมือนกับลูกสาวที่แสดงออกมาทั้งหมด แต่เธอก็ดูออกว่าลูกชายก็ไม่อยากไปจากที่นี่ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็คงคิดถูกแล้ว ที่วันนี้เธอได้ตัดสินใจแบบนี้ลงไป ส่วนจี้เซียวฮานก็เอาแต่จ้องมองลูกทั้งสองคนและหญิงสาวผู้นี้ ความอบอุ่นของเธองดงามราวกับแสงแดดยามเช้าที่สาดส่อง ทำให้เขารู้สึกเคลิบเคลิ้มจนยืนนิ่งตาค้าง ปกติแล้วเวลาที่หญิงสาวผู้นี้อยู่ต่อหน้าเขา เธอมักจะแสดงอาการดื้อดึงและเกรี้ยวกราด แต่ในตอนนี้เขาก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเธอ ด้านที่ใจดีและอบอุ่น ทำให้จี้เซียวฮันนั้นใจสั่นหวั่นไหวจนหัวใจปั่นป่วนไปหมด ถังโยโย่ลุกขึ้นยืน และมองลูกแฝดที่กำลังตื่นเต้นดีใจ เธอถอนหายใจออกมาเบาๆ แม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างที่ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่ขอเพียงให้เด็กๆมีความสุขอย่างในตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มกับการทำเพื่อลูกๆแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ลุงหยวนจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน และจะส่งคนมาคอยรับใช้คุณที่นี่ด้วย จี้เซียวฮันยืนมองเด็กๆที่กำลังเล่นอย่างมีความสุข ใบหน้าของเขาเริ่มยิ้มแย้มเผยความอบอุ่นออกมา ถังโยโย่พยักหน้า ขอบคุณนะคะ แต่ไม่ต้องส่งคนมาคอยรับใช้พวกเราก็ได้ค่ะ ฉันสามารถจัดการอะไรด้วยตัวเองได้ ผมส่งคนไปดูแลลูกๆต่างหากครับ สิ่งที่จี้เซียวฮานอยากทำ ไม่มีใครกล้าขัดใจเขาได้ ถังโยโย่รีบหันไปมองทางอื่น ส่วนจี้เซียวฮานก็หันไปมองลูกๆ ก็ได้ค่ะ คุณก็จัดการได้เลยนะคะ ฉันยังไงก็ได้ ถังโยโย่ไม่เกรงใจแล้ว ในเมื่อเขาต้องการทำเพื่อลูก เธอก็ไม่อยากขัดใจเขา ฉันขอยืมรถคุณสักคันได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องสำคัญต้องรีบไปจัดการ ถังโยโย่ตัดสินใจแล้วว่าจะนำเงินทั้งหมดไปคืนให้ถังเสี่ยโหน จี้เซียวฮานหันไปพูดกับลู่ชิงว่า เอากุญแจรถให้เธอสิ ถังโยโย่ยื่นมือไปรับกุญแจรถ เธอไม่ได้หันกลับไปมองชายหนุ่ม แต่เดินตรงไปหาลูกๆ เสี่ยวไหนเสี่ยวรุ่ย เดี๋ยวมามีขอออกไปทำธุระก่อนนะคะ พวกหนูเล่นกับคุณพ่อไปก่อนนะจ๊ะ ทั้งเสี่ยวหน่ายและทั้งเสี่ยวรุ่ยเป็นเด็กที่เข้าใจอะไรได้ง่าย พวกเขาหันหน้ามามองกัน ราวกับว่าเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว เด็กน้อยพยักหน้าพร้อมกับพูดด้วยความเข้าใจว่า ได้ครับ หมามีขับรถดีๆนะครับ เมื่อถังโยโย่เห็นลูกๆมองตากันเมื่อสักครู่ เธอก็แอบยิ้ม พลันคิดในใจว่า ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คงต้องตัดสินใจให้รอบคอบ สำหรับลูกๆพวกเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว จึงต้องรับฟังพวกเขาบ้าง หลังจากที่ได้กุญแจรถมาแล้ว เธอก็กดรีโมทพร้อมกับเดินไปยังรถคันสีดำที่มีไฟกระพริบออกมา เมื่อก่อนตอนอยู่ที่เมืองนอก เธอซื้อรถเก่ามาขับ แต่พอวันนี้ได้มาลองขับรถหรูทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ รถหรูที่จอดรายล้อมเธออยู่นั้น แต่ละคันมีราคากว่าสิบล้านขึ้นไป ให้ผมไปเป็นเพื่อนคุณไหม จี้เซียวฮานเดินเข้าไปหาเธอ พร้อมกับเอ่ยถามด้วยเสียงต่ำ เมื่อถังโยโย่เห็นหนุ่มหล่อเดินเข้ามาถาม เธอก็รีบโบกมือทันที ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปเองได้ ถ้าปล่อยให้จี้เซียวฮานไปเป็นเพื่อน เกรงว่าเหตุการณ์อาจวุ่นวายไปมากกว่าเดิมเสียอีก ถ้าเป็นเช่นนั้นถังโยโย่คงต้องกลุ้มใจจนอกแตกตายเป็นแน่ พอได้ยินหญิงสาวปฏิเสธ ชายหนุ่มก็น่าเสียขึ้นมาทันที ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเสนอตัวเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวด้วยความห่วงใย ทว่าเธอกลับปฏิเสธความตั้งใจของเขา ท่านประธานจี้อารมณ์เลยไม่ดีขึ้นมาอีกครั้ง